ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ plan วันนี้ของเราก็คือไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยครับ เรียกดีดี้จากโรงแรมไปนี่แหละครับ ราคาประมาณ หนึ่งร้อย หยวนครับ ซึ่งบัตรเข้าอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยเนี่ยเราซื้อผ่าน ทริป ดอท คอม มาแล้วนะครับ มาถึงใช้แค่พาสปอร์ตนะครับในการผ่านประตูเข้าไป ผมกับยายหนวดเลือก route ที่จะไปขึ้นลิฟต์ไปหลงก่อนนะครับ คนจีนแนะนำมาครับว่าให้ไปทางนี้ เพราะว่าวิวที่เห็นจากทางขึ้นไปเนี่ยจะตื่นตาตื่นใจมากกว่าขาลงมาครับ เราก็เลยนั่งรถเพื่อไปต่อคิวขึ้นลิฟต์ไปหลงก่อนนะครับ แล้วขากลับค่อยนั่งกระเช้าลง ซึ่งคิวก็ค่อนข้างจะเยอะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี่ตอนเช้านะครับ แต่แถวก็ไหลเรื่อยๆครับ รอไม่นานครับ ซึ่งวิวขาขึ้นก็เป็นแบบนี้ครับ เราจะได้เห็นวิวที่เปลี่ยนจากกำแพงลิฟต์โผล่ขึ้นมาเป็นโซนเสาหินธรรมชาติที่เรียงรายเหมือนกับฉากในหนัง Avatar เลยครับ ตรงนี้เราจะมีเวลากันประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นเองครับ ลิฟต์ก็ถึงจุดสูงสุดแล้วครับ ถ้าใครมาก็พยายามยืนติดกระจกแล้วทำตัวเล็กๆไว้ครับ เราจะได้ถ่ายคลิปสวยๆ รวมถึงคนข้างหลังเราก็จะได้ถ่ายคลิปสวยๆร่วมกันกับเราครับ แบ่งๆกันครับ วิวแบบนี้ต้องแบ่งกันชื่นชมครับ เพราะมีเวลาไม่นานครับ พอขึ้นมาถึงเราก็จะเห็นความอลังการและความยิ่งใหญ่ของภูเขาหินที่มีลักษณะแบบนี้เต็มไปหมดเลยครับ เราสามารถเดินชมถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นรถบัสไปตามจุดต่างๆ ซึ่งจุดเหล่านี้แหละครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สร้างหนัง Avatar ในการเนรมิตฉากสวยๆให้เราได้ดูกัน พอยิ่งได้มาเจอบรรยากาศจริงเนี่ยเป็นอะไรที่รู้สึกเต็มอิ่มมากๆครับ เราสามารถเดินถ่ายรูปสูดอากาศได้เต็มปอด ปล่อยเวลายาวๆให้กับโซนด้านบนบริเวณนี้ได้แบบทั้งวันเลยครับ เดินมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาถึงจุดนี้นะครับ ที่นี่คือสะพานหนึ่งในใต้ล่า เป็นสะพานหินธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของหิน คนจีนเชื่อว่าเป็นจุดที่เทพเจ้ามอบให้กับโลกมนุษย์ วิวจากตรงนี้คือแบบเป็นอะไรที่อลังการสุดๆเลยครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่มีผ้าแดงผูกไว้เต็มเลยครับ เขาถือว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งความรักและความโชคดีครับ โดยคนจีนเขาก็จะเชื่อว่าถ้ามาขอพรที่นี่ก็จะโชคดีในเรื่องของความรักครับ สำหรับขาลงเรานั่งกระเช้าลอยฟ้าลงไปนะครับ ซึ่งเป็น cable car ที่ลอยเหนือหุบเขา แล้วเราสามารถเห็นวิวจากมุมสูงแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ ขาลงที่เรานั่งไปเนี่ยคนน้อยครับ มีผมกับยายหนวดนั่งกันสองคนเองครับ ซึ่งบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่อลังการมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าฟินสุดๆเลยครับ